สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำพายสับปะรดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวไส้สับปะรดกันก่อนนะว่าเราใช้อะไรบ้าง เพราะว่าตัวแป้งพายเราใช้แป้งพายสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ก็ในส่วนของไส้เนี่ยก็จะมีสับปะรดค่ะ เราใช้ทั้งหมด 400 กรัม น้ำตาลทรายอันนี้ปรับได้ตามความหวานของสับปะรดเรานะ บางทีสับปะรดเราหวานมากๆแล้วเราก็ใส่น้ำตาลให้มันน้อยหน่อย แต่ว่าถ้ามันเปรี้ยวมากเราก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลนะคะ อย่างของเราวันนี้มันค่อนข้างหวานนะเพื่อนๆ เราก็เลยใช้น้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 60 กรัมนะคะ แล้วก็มีเนยใช้เป็นเนยสดรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้ของเราเป็นรสเค็มนะคะ 30 กรัม แล้วก็มีเกลือค่ะเศษ1/4ช้อนชา วัตถุดิบหลักๆมีประมาณนี้ในส่วนของไส้นะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วิธีการทำไส้สับปะรดง่ายมากเพื่อนๆ เราจะเอาสับปะรดนะคะ ที่เราหั่นให้มันเป็นเต่าเล็กนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดเตาได้เลยเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ในการผัดไส้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะมีความแห้งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราผัดมาสักพักหนึ่งจนไส้ของเราเนี่ยเริ่มเหนียว มีความเหนียวแบบนี้แล้วก็แห้งแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เราก็จะปิดไฟแล้วก็สุดท้ายเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อให้เขาเข้ากันนะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้แบบนี้เราก็เอาไส้สับปะรดเนี่ยพักไว้ก่อน อันนี้คือเสร็จละ เดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปใส่ตัวแป้งพายของเรากันค่ะ ตอนนี้นะคะตัวไส้สับปะรดของเราเนี่ยก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราใช้เป็นแป้งพายสำเร็จรูปมันก็จะง่ายมาก แล้วก็เอาแป้งพายมาวางนะคะ แล้วก็ใส่ตัวไส้ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ไส้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาแป้งอีกแผ่นมาวางประกบลงไป แล้วก็กดให้ขอบๆเนี่ยนะคะ เขาชิดติดกันเลยนะ พอเราบีบให้เขาติดกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำลายตรงขอบข้างด้วยส้อม ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเวลาอบออกมาแล้วมันก็ฟูแบบว่าจนแทบไม่เห็นลายแล้วนะคะ พอเราทำลายเรียบร้อยนะคะ เราจะกรีดหน้าพายเพื่อให้เห็นถึงไส้ข้างในนะ อันนี้แล้วแต่คนใครจะกรีดก็ได้ไม่กรีดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมเอาเขาไปอบได้เลย ใครจะอบด้วยเตาอบก็ได้ หรือว่าอย่างเราก็จะอบด้วยหม้อทอดนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 200 องศา แล้วก็อบไปสัก 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาเขาไปพลิกกลับด้าน แล้วก็อบต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะ ก็จะได้พายสับปะรด อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน พอเราอบจนเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของพายสับปะรดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยตัวไส้สับปะรดเนี่ยนะ ถ้าเราทำเองไม่ได้ซื้อแบบไส้สำเร็จมา ตัวไส้จะมีความหวานที่กำลังพอดี มีความหอม แล้วก็มีรสชาติที่ไม่ได้เลี่ยนเกินไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบกินพวกพายสับปะรด ลองซื้อวัตถุดิบมาทำเองดู ทำง่ายมากๆตามในคลิปเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ